ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมทั้งสองช่องทางนะครับคือทาง YouTube ช่อง krunan channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
ดาสีนะครับนะที่กดหัวใจให้หลายๆดวงเลยครับมาเล่นกันต่อหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับป .4 ที่เป็นแบบฝึกหัดหน้า 87 นะครับเหลือ 3 หน้าสุดท้ายก็จะจบหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับวันนี้คุณครูจะสอนให้จบหนังสือเล่มนี้เลย มาทักษะการเขียนนะครับนะเขาบอกว่า look at the picture on page 86 again ให้นักเรียนดูนะครับภาพในหน้า 86 อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้นะครับนะที่คุณครูเพิ่งสอนจบไป ให้ write a story นะครับให้เขียนเรื่องราวใหม่ขึ้นมาอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับโดยใช้ use ใช้นะครับ the words นะครับคำศัพท์ in the books นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม to help you เพื่อที่จะช่วยเหลือคุณ ดังนั้นมาแต่งใหม่นะครับตามภาพนักเรียนคุณครูไม่ได้เอาภาพมานะครับนะให้นักเรียนกลับไปดูภาพในหน้าที่86อีกครั้งหนึ่งโดยใช้คำเหล่านี้ในการแต่งประโยคนะครับคำเหล่านี้คุณครูนำมาเขียนเป็นตัวแดงๆให้แล้วนะครับทั้งหมด4 3 12 12 คำศัพท์ ดังนั้นคำศัพท์เหล่านี้แปลว่าอะไรบ้างคุณครูมาแปลให้สดๆข้างล่างนี้เลยนะครับทำเป็นตัวแดงให้แล้ว อันนี้คุณครูแต่งขึ้นเองนะครับนะไม่มีในหนังสือไหนๆทั้งสิ้นนะครับ มาแปลกันเลยครับ Sue came back from work Sue ได้กลับมานะครับนะ came back แปลว่ากลับมา from work จากการทำงาน She นะครับ got undressed นะครับคุณครูเล่าเป็น past simple tense นะครับใช้กริยาช่องสองคำศัพท์ที่เขาให้มาเป็น present simple tense นะครับ get undressed แปลว่าถอดชุดนะครับนะถอดชุดทำงานหรือถอดชุดอะไรก็ว่าไป คุณครูก็เลยทำเป็น she got undressed นะครับหล่อนได้ถอดชุดทำงานออก and went to take a shower และก็ไปอาบน้ำ After that หลังจากนั้นนะครับ she ก็เข้านอนนะครับนะหลังจากนอนเสร็จก็ she dreamed of a talking duck หล่อนนะครับได้ฝันไปเห็นนะครับนะเป็ดที่พูดได้นะครับ talking duck After หลังจากนั้นนะครับ waking up หล่อนก็ตื่นนอนเมื่อหล่อนตื่นนอนนะครับ she had a bad headache นะครับหล่อนปวดศีรษะอย่างยิ่งเลย bad แปลว่าเลวแปลว่าแย่นะครับปวดศีรษะอย่างแย่ so ดังนั้น she went to see a doctor went แปลว่าไปนะครับ to แปลว่าเพื่อ see แปลว่าพบแปลว่าเจอไปเพื่อพบเจอ a doctor นะครับคุณหมอ The doctor คุณหมอนั้น was a strange person นะครับ เป็นบุคคลที่แปลกนะครับนะ strange แปลว่าแปลก person แปลว่าบุคคล was แปลว่าเป็น because ก็เพราะว่า he ก็คือคุณหมอนะครับ had แปลว่ามีนะครับ a fish head นะครับ มีศีรษะเป็นปลานะครับนะ a fish head หรือ a head เติม ed นะครับ แล้วก็ fish นะครับ a head fish ดีกว่านะครับนะ a fish head ในที่นี่ a head fish ก็ได้นะครับ a head แล้วก็ fish นะครับ มีหัวเป็นปลานะครับนะ a head a head fish นะครับ มีหัวเป็นปลา ก็คือมีศีรษะเป็นปลานั่นเองนะครับคุณหมอ He want to drink oranges นะครับ คุณหมอนะครับต้องการที่จะดื่มนะครับนะน้ำส้ม Sue จึง went to the market จึงไปตลาดนะครับ to buy เพื่อที่จะซื้อ some oranges นะครับน้ำส้ม She met a cat นะครับ หล่อนก็เลยไปพบกับแมวตัวหนึ่งที่เป็นคนนะครับนะมีหน้าเหมือนแมว The cat นะครับ แมวตัวนั้นก็ invited นะครับ ได้ชักชวนนะครับ invited her ก็คือ Sue to the tea party เพื่อไปร่วมปาร์ตี้เลี้ยงน้ำชา ซูนะครับซูตกตัว e ไปตัวหนึ่ง Sue ได้ ate ice cream นะครับซูได้ รับประทานนะครับไอติมเข้าไป which made her ซึ่งนะครับนะทำให้หล่อนนั้นมีอาการ stomach ache นะครับปวดท้องนะครับ ดังนั้น she was very excited หล่อนจึงรู้สึกตื่นเต้นเหลือเกินนะครับนะ very excited to encounter นะครับคือได้ไปพบกับ a strange thing นะครับสิ่งที่แปลกๆมากมายนะครับ things สิ่ง strange ที่แปลกๆมากมายนะครับ encounter ก็คือไปพบไปเจอไปเผชิญนะครับนะ today ในวันนี้ ดังนั้น she felt sleepy เมื่อกลับมาบ้าน หล่อนก็เลยรู้สึกง่วงนอน so ดังนั้น she got into bed หล่อนก็เลยเข้าไปยังเตียงก็คือไปนอนบนเตียงนะครับ ก็เข้านอนนั่นเอง at 11 p.m. เวลา 5 ทุ่ม ประมาณนี้นะครับ นี่คือคุณครูแต่งขึ้นมาเอง นะครับ ตามเรื่องราวในภาพ ตามภาพในหน้าที่ 86 นะครับนะ ก็แล้วแต่นักเรียนจะแต่งประโยคนะครับ โดยต้องเอาคำเหล่านี้มาใช้นะครับนะคำตัวแดงๆทั้ง 12 คำนี้นะครับนำมาใช้หมดเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 คำศัพท์ครบนะครับนะ และแล้วก็นี่คือคำแปลครับ นะ เรียนกับคุณครูอภินันท์นะครับ ตามอักษรวิ่งนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับนะที่แปลไป แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ด้วย ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับนะทุกๆแพลตฟอร์มนะครับนะที่เข้ามาชมตอนนี้คุณครูเปลี่ยนชื่อแพลตฟอร์มให้เหมือนกันหมดแล้วนะครับนะทุกแพลตฟอร์มว่า krunan channel นะครับ ทุกๆแพลตฟอร์มตอนนี้นะครับที่มีอยู่ในสื่อคุณครูนำไป เผยแพร่หมดเลยนะครับนะ และตอนนี้ก็มาเผยแพร่ใน ช่องน้ำเงินนะครับนะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับเป็น krunan channel ส่วนในช่องน้ำเงินส่วนตัวนั้นนะครับนะไม่ได้ โพสต์อะไรมากมายเลยนะครับ เพราะว่าโพสต์ไปก็ กลายเป็นผิดกฎนะครับนะไม่ มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็เลยมาโพสต์ในเพจนะครับมาไลฟ์สดกันในเพจต่อ โอเคครับ จบหน้า 87 ไป
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ